แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทจะมาเล่นเกม
Roblox ครับวันนี้มาเล่น
มัน
map Brookhaven เราจะมาทำสถานที่เล่นสงกรานต์ในเมือง
บัวหา
Brookhaven กันจ้า ไป แล้วแบทแมนเขาเข้ามาจัดสถานที่บ้างเลยนะคะ แต่ว่าแบทแมนเราต้องเปลี่ยนชุดจ้ะ ให้มัน เป็นสงกรานต์ อัดคลิปอยู่นะคะ เปลี่ยนชุดสงกรานต์กันเลย
หนูเปลี่ยนไม่ได้หนูเปลี่ยนแล้วหนูจะเอาชุดทั้งหมดยังไง
เราก็แต่งชุดในนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
มันเอาชุดทั้งหมดไม่ได้ แต่งชุดมันก็ มันทำมันก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
สงกรานต์
สงกรานต์
ลองดูดิเนี่ยมันมีชุดเนี่ย
สงกรานต์
สงกรานต์ นี่ได้แล้ว เบสลองเปลี่ยนดิ
น้อง เขาบอกว่าน้องเป็นอาชีพ มันมีเขาบอกน้องเป็น
เราไม่พิมพ์ให้เราไม่พิมพ์ให้ เป็นไงชุดนี้เป็นสงกรานต์ยัง
ไม่
โอเคเดี๋ยวไปดู
แป๊บนึงออกนึงออกรอแป๊บ
อ๋อ
อย่าเพิ่งไม่งั้นหนูกดแบน
เดี๋ยวเขาบอกมันมีบอกให้จะถามว่าอะไรนะ
ถามว่า อัดคลิปอยู่ไหม
กำลังอัดคลิปเกี่ยวกับสงกรานต์อยู่ค่ะ
แล้ว อย่าเพิ่งรอแป๊บนึง
อะไรอ่ะ เอาหมีไปไว้ไหนเนี่ย แล้วหมีหายไปไหน
หนูมามีถูกกินแล้ว
ถูกทอมอ้วนกินแซ่บ แบทแมนแบทแมนลองแต่งตัวดิลอง
ทำไม
เขาบอกเป็นปืนฉีดน้ำเอาปืนฉีดน้ำออกมายังไง เอาปืนฉีดน้ำออกมายังไงคะ แบทเอามีออก
หนูเอาออกนานเลย ไอติมมาแล้วจ้า
นั่นน่ะปืนฉีดน้ำอะ หายังไงอะ ปืนฉีดน้ำ แบท ปืนฉีดน้ำไม่มีเลย
เอาละครับ
ปืนฉีดน้ำอ่ะ
หนูขายไอติมอะมันมีคนซื้อร้านนี้
แบทต้องแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลแบทลองดูดิว่าทอมจะใส่เสื้อได้เปล่า
หนูเคยแล้วมันไม่ได
ก็ควรแต่งตัวให้เข้ากับสถาน
้ หนูเคยหลายรอบแล้วมามีมันไม่ได้
เอางั้นก็เอาชุดทอมออกก่อนไม่ได้
โอ้ มันก็เสียเวลาสิ พอหนูออกไปบ้านหนูก็หาอีก
โอเคโอเค การกันค่ะ
การอะไร ไม่มีคนซื้อไอติม
ทอมขายไอติมอ้าวรถติมหาย
แม่ขาย แม่ซื้อ
เล่นน้ำกันดีกว่า ทำน้ำพุออกมาสิ
มันทำไม่ได้ มามิ
เล่นน้ำดีกว่า
คิดมันหนูไหมตอนนี้เราเปิดตลาดนัดมีคนมาป่วนบ้านเราแบบตอนนั้นจำได้ไหม คิดว่าวันนี้จะมีคนมาป่วนบ้านเราไหม
ไม่มีหรอก
ผมว่ามี
เมื่อไหร่กัน
เฮ้ยคนมาป่วน
ไหน มีรถบรรทุก คนมาป่วนก็คือแบ็คเองนั่นแหละ มาป่วนเอง เล่นน้ำได้ค่ะ เชิญมาเล่นน้ำที่บ้านหลังที่22ได้เลย เปิดงานสงกรานต์อยู่ค่ะ เอารถออกไป เอารถออกไป
โน
เจ้าของบ้านก่อกวนเอง
ไม่อ่ะไม่ต้อง
ปัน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 แต่งตัวสวยอะ
พี่อังปังเหรอ
ไม่ใช่ครับ นี่คนนี้เขาก็ใส่ชุดสงกรานต์นะเนี่ย
ลืมแล้วเอากดเอารถเอายังไงนะ
ก็กดเอาออกอะกากบาทออก
นะ
ก็กดที่รถแล้วก็กากบาทออกแล้วก็ขับออกไปข้างนอก
ไม่มีกา
กระเป๋า
อ๋อก็ตรงนี้
ดอก ไม้ สงกรานต์ ไหนอะสระน้ำอะ เอาลูกโป่งอะ นี่
Happy birthday to
ใครเอาป้ายมา
you ทำไมอ่ะ ป้ายเขียน
แล้วจุดถ่ายรูปไปไหนแล้วล่ะ
หนูลบไปแล้ว
ทับจุดถ่ายรูปด้วยสิคะ
ทำไมอ่ะหนูลบไปแล้วอ่ะ มาเล่นดนตรีตรงนี้ดีกว่า
ไหน ทำไอ้นี่ดนตรีไหนอะไปที่ไหน วันนี้ใช่ไหม เอากองออกมา
ไม่หนูเล่นกลอง มันมีเล่นเปียโน
กีตาร์ เครื่องดนตรีคืออยู่ไหนอะแบท
ตัวหนูอ้วนเกินเล่นอันนี้ไม่ได้ หนูเล่นเปียโนนะกัน
แบทครับ เครื่องดนตรีอยู่ไหนครับ หาไม่เจอ
โอ้ยมันก็มีภาพอยู่ ไม่เห็นภาพติดกลอง
ไหนอะ
อันนี้คืออะไร
แบทอะไรให้มันเอากอง วางกองไม่ได้อะ
แม่ผมก็เล่นด้วย
แบทวางกองก็ได้
แป๊บนึง แม่ผมก็เล่นด้วย แม่ผมอยู่ข้างหลัง แล้วไปทำวางมันวางกองไม่ได้แล้วก็เอานี้ออกจากไม มันก็แบบยังไม่ได้เข้าเพื่อนลงห้องเลยอ่ะ
เอาแบทใส่หมีดิ
หนูใส่ เอ้า ก็มามียังไม่ทำอะไรเลยหนูเลยไม่ใส่ มามีของทำมามีทำ มามีใส่ของเยอะเกิน มามีทำไม่ได้แล้ว
อ่ะมียังไม่ได้ทำอะไรเลย หมามีเล่นกับน้องค่ะ กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ อยากทำแบบให้มันมีน้ำออกมา
มีน้ำ
ทำน้ำพุดีกว่า
ไม่มีมันทำไม่ได้ ทำได้แค่แบบนี้อย่างเดียวมั้ง นี่คืออะไรเนี่ย
ทุกคนอยากให้มันมีน้ำออกมาทำยังไงดีคะ
ทำแบบนี้เงียบแบบนี้
ตอนนี้มันรกมากแล้วเนี่ยช่วยเคลียร์ของหน่อยสิ มีแต่สระน้ำมันไม่มีน้ำเลย หาน้ำกัน
มามี
ครับ
ใครทำอะไรไม่รู้ตรงนี้ เนี่ย ใครทำอะไรเนี่ย
ไหนอะ
มีกองเงินกองดาบ
อะไรอะ
สิ่งที่ผมทำ
เออหมอมีวางของอะไรไม่ได้เลยแบทแบนหมีปะเนี่ย
ไม่ได้แบน
แล้วทำไมมีวาง
หาว่าหนูผิดตลอดเลย
ไม่ถามไม่เฉยไง
ไม่มามีมาถ้าแบนมันจะเข้าบ้านยังไงสมมติหนูกดแบนมามีนะ เนี่ยถ้าแบนอย่างนี้เป็นอย่างนี้
โอ้ กดเข้าให้มีเข้ามาดิ
มาหาว่าแบนเฉยเลย
น้องแบทกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ แบทเลิกแบนเร็ว เลิกแบนนั้น
เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมายืนสวยคนเดียว
ใคร
หมามี
ก็มามิทำไม่ได้ไงมามิบอกแล้ว แน่ยังแบนอยู่เลยมาปลดแบนก่อน
ก็หมามียังไม่มาแล้วหนูจะกดได้ยังไงล่ะ
นี่ไงมันมาแล้วเนี่ยมันเป็นเส้นแดงแดงแดงเข้าไม่ได้เนี่ย
โอ้ยก็หมามีไม่เดินมาหาหนูเองอะ
ออกมา โอเคได้แหละ
ก็แบนเลย ใครว่าติดผูตอนเช้าก็ไปติดตรงนั้น เราไปปล้นดีกว่าไปปล้นตรงนู้นดีกว่า
สถานที่เล่นสงกรานต์ไม่มีน้ำเลยอะ
กลุ่มพวกเราไปปล้น
โอ้ย
ชาวนากัน
เราเล่นสงกรานต์ เราเล่นสงกรานต์อยู่ <laughs> เราต้องปิดคลิปแล้วเราไปนอนได้เวลานอนเล่นสงกรานต์
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ปุยปุย
บุย